บินเก่งเหมือนดังนกอย่างนี้สิใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีมันใช่เลย ครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเป็ดแม่เซ็งจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่เคยไปถึงไหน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  รู้แล้วรู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมาตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำให้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปไทยทาและนกบิน ที่ตกยานเที่ยวแม่ที่ตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญชักช้าไม่ทันทำกินดูความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะชีวิตตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลูโต เฮ้ย บินเก่งเหมือนดังนกอย่างนี้สิใช่เลยจ้าว่ายน้ำเก่งเหมือนปลาอันนี้ดีมันใช่เลยครึ่งครึ่งกลางกลางเหมือนเป็ดแม่เซ็งจุงเบยว่ายน้ำก็ดูเฉยๆบินก็ไม่ค่อยไปถึงไหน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  รู้แล้วรู้ให้จริงอะวิ่งต้องวิ่งให้เก่งถ้าคิดจะเป็นนักเลงอย่าเป็นนักเบ่งอยู่แค่ในซอยถ้าอยากมีความสำเร็จต้องเรียนรู้ฝึกทำบ่อยๆไม่ใช่แต่รอแต่คอยในโชคชะตา ยานแม่มาแล้วจ้าจะพาไปดาวอังคารไปแว้นกันบนสวรรค์มาไปด้วยกันเร็วมาตามโลกเขาให้ทันว่ายน้ำให้เก่งเหมือนปลาบินสูงให้ไปถึงฟ้าบินไปไทยท่าและนกบิน ที่ตกยานเที่ยวแม่ที่ตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญช้าช้าไม่ทันทำกินอยู่ความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะชีวิตตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล ที่ตกยานเที่ยวแม่ที่ตกยานอึดอัดมันน่ารำคาญช้าช้าไม่ทันทำกินดูความหูความตาไม่ได้ดังใจบอกเลยไม่ฟินจะชีวิตตกจานบินให้ลอยไปไกลแสนไกล ไปอยู่ที่ดาวพลู โต
โอเคมา โอเคค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนะครูเอญ่าเจ้าหญิงแห่งกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะอ่ะ เมื่อกี้เอ๊ะครูเหมือนเจอครูแล้วเมื่อกี้อยู่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะตอนนี้อยู่หน้าเพจครูเอญ่าเจ้าหญิงแห่งกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจ้ะนะคะกับโปรแกรมพิเศษของเราต่อนะคะวันนี้ day ที่12แล้วนะก่อนอื่นมาทักทายชื่อกันก่อนสวัสดีลูกเชียร์พัชรพรสวัสดีลูกสุรีลูกอนิสดาพรค่ะลูกปริยพรค่ะลูกกนิกาคำโส ลูกสาลิสาลูกเพนพิชยาลูกหนูนาลูกรสรินนะคะวัยรุ่นสร้างตัวค่ะ อ่ะ ลูกเกสรลูกสำอางค่ะ ลูกพิทรวดีนะคะครูไอรดาวิชนาสวัสดีคุณพ่อปัญญานะคะนครวงศ์สวัสดีค่ะบอสคุณนุ้ยลูกมัทุรสโค้ชจอยลูกพยอมค่ะ สวัสดีคุณมามิด้าค่ะครูอ่านถูกนะคะสวัสดีคุณปฏิธรค่ะสวัสดีคุณดาวัชราโมเดิร์นแฮร์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยมาเร็วมากๆเลยอ่ะใครนะคะอยากสวัสดีครูก็พิมพ์เข้ามาสวัสดีครูนกสวยรวยแสนล้านเนี่ยช่วงนี้นะคะเป็นมหาบุญในการค้างชื่อค่ะสวัสดีลูกอ้อมสวยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณทวินนิพานะคะ ชีวิตดีดีแบบรวยงงในดงเงินนะคะอันนี้ครูต่อให้สวัสดีลูกอิ๋วสวัสดีค่ะแม่สวยมากเลยโอ้ยดูฟุ้งฟิงมากอาสาบานกันนะคะว่ามันดูหน้าครูเอย่า อันนี้คือหน้าครูนะคะชุดแบบสวยงามดุจดังเจ้าหญิงนะคะอ่ะ ฟูฟองมากเลยค่ะครูฟูฟองก็ฟูอ่ะก็มีขนนะคะ <laughs> สวัสดีลูกน้ำหมีจ้าสวัสดีค่ะ ใครอีกคะโอเคนะคะอ่ะ วันนี้นะคะครูเอย่านะคะพาเรานะคะเข้าสู่โปรแกรม day ที่12แล้วแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าโปรแกรมสวัสดีคุณพระวรินค่ะนะคะที่จริงจบเอกภาษาอังกฤษนะคะแต่ไม่เป็นไรคุณอยากเรียกแบบไหนก็ถือว่าถูกหมดนะถ้าใกล้เคียงว่าเป็นชื่อของเราก็รับเอานะคะลูกนะอ่ะครูเอย่าอภิญญาเป็นนักธุรกิจนะคะที่มีชีวิตที่ดีมากนะในที่ดีมากก็มีปากหมาบ้างด่าคนบ้างหงุดหงิดบ้างหัวเสียบ้างเครียดบ้างนะมีสระตะรวมๆกันนะคะอยู่ที่ครูนะแต่ชีวิตดีของครูคืออะไรเงินมีเยอะมากทรัพย์สมบัติมีค่ะนะคะถึง9ชั่วโคตรนะคะสืบทอดกันก็ไม่หมดนะคะมีอะไรอีกคะรถนะคะมีเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะมีหมดนะพี่น้องยกเว้นนะคะความสุขที่เสถียรนะความสุขที่เสถียรคืออะไรคะครูความสุขที่เสถียรคือ อะไรที่มันแบบว่า peace of mind อ่ะที่แบบไม่ต้องไปตามหาวิ่งไล่ล่าอีกต่อไป นั่นคืออารมณ์ประมาณนั้นแต่นะครูเองไม่มีเมื่อก่อน ครูเองไม่มีค่ะไม่มีอย่ามาถามหาเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็เป็นคนอย่างนี้ไงเป็นคนที่ใครมาวิ่งในลู่ของครูไม่ได้ครูด่าครูสาดกลับหมดนะใครมาว่าเรื่องการแต่งตัวครูนะใส่สีนี้ไม่เหมาะเลยนะคะดิฉันไม่สนใจค่ะดิฉันถามกลับไปเลยว่า ดิฉันเป็นคนใส่ไม่ใช่คุณเป็นคนใส่นะคะนั่นคือสิ่งที่ครูเอย่ามีนะคะน่าจะเลี้ยงรอตไวเลอร์ในปากไว้เยอะเหมือนกันนะแต่นะคะพอในวันหนึ่งได้รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดได้ดูคลิปครูสิตานะคะพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะเปลี่ยนสันดานใหม่ทันทีทำไมต้องเปลี่ยนน่ะเปลี่ยนสิคะเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยเนี่ยมันเป็นความสุขที่แท้จริง นั่นเลยที่ทำให้ครูเปลี่ยนครูเรียนตัวเองเรียนมหากาพย์21 วันนะเรียนเพื่อเปลี่ยนตัวเองนะเรียนเพราะอนุญาตตัวเองให้เปลี่ยนชีวิตจริงๆค้นพบความสุขที่แท้จริงค่ะเลิกปากหมาเลิกว่าเลิกไปวิ่งในลู่ของใครค่ะ อยู่ในลู่ของตัวเองก็มีความสุขดีนะคะลุกขึ้นมาสร้างสิ่งดีๆนะและออกมาแบ่งปันด้วยการไลฟ์สดนะคะแบ่งปันกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่เป็นคำสอนครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครูเอย่าวันนี้ใครที่เป็นคนใหม่นะครูขาหนูไม่มีเงินหนูไม่มีทุนหนูไม่มีหัวใจหนูไม่มีความรักที่ดีหนูไม่มีบ้านไม่มีรถหนูมีแต่หนี้ค่ะ คิดเอาลูกเพราะอะไรเพราะเราอนุญาตตัวเองให้มีแต่เรื่องราวลบๆเข้ามาในชีวิตวันนี้หนูเป็นคนใหม่สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูได้คือการทักมาขอคลิปมหากาพย์21 วันค่ะนะทักมาค่ะขอเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะด้วยคำสอนครูสิตา ไปดูคลิปนิวรอนไปดูภาพยนตร์ The Secret ไปดูบุคคลสำคัญระดับโลกว่าเขาได้เรียนรู้กฎนี้จริงหรือเปล่าแล้วมันมีอยู่จริงไหมบางทีคุณก็พิสูจน์เองนะพิสูจน์เอาแบบขำๆพิสูจน์เอา คือแบบฉันก็อยากรู้อะก็ท้าทายไปครูเองก็เป็นแบบนั้นเพราะในวันแรกนะครูไม่ได้รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลยครูมารู้ตอนที่รู้จักครูสิตานี่แหละ แม่ครูสิตาเป็นครูบาอาจารย์ท่านเดียวค่ะที่ครูเอย่าเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตเลือกที่จะเปลี่ยนความคิดเลือกที่จะทิ้งอารมณ์ลบๆตัวเองออกไป วันนี้ครูมีทุกอย่างได้ เราก็คู่ควรมีได้เช่นเดียวกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอนฝันกลางวันเอาไม่มีทางที่จะรวยคุณจวงขาคุณจะต้องลงมือทำเชื่อสุดหัวใจแล้วลงมือทำโอเคไหมใครคนใหม่อย่าลืมคุณต้องเรียนมหากาพย์21 วันก่อนเพราะฉะนั้นคุณจะคุยกับครูเอย่าไม่รู้เรื่องสำหรับคนที่ตามครูมาจากแอป TikTok นะคะแอป TikTok นะคะวันนี้เรามาเรียนโปรแกรม ปัจจุบันควบคู่กันไปก่อนกับคลิปมหากาพย์21 วันแต่คุณต้องเรียนต่อเนื่องทุกวันหลุดวันไหนเริ่มต้นใหม่หมดเลยถามตัวเองจริงๆว่าอยากเปลี่ยนชีวิตจริงไหมถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตลองเอาจริงสักครั้งกับชีวิตของตัวเองสิคิดดีมันทำให้คนตายก็ตายไปเลยลูกถ้าการทำดีแล้วทำให้เราหายใจไม่หายใจต่อบนโลกใบนี้ไม่ได้ ยอมเถอะ กับการนินทาว่าร้ายคนอื่นหัวเสียเลือกอันไหนเลือกค่ะจวงเลือกได้ใช่ไหมคะวันนี้เดย์ที่12ค่ะนะคะอยู่ในรู เราชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอน1,000,000%แต่ถ้าไปอยู่ในลู่ของคนอื่นแน่นอนจวงคุณจวงอยู่ที่เดิมค่ะไม่ไปถึงไหนสักทีวันนี้คุณจวงตัดสินใจจะประสบความสำเร็จในชีวิตอยากเรียนรู้อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้คิดดีคิดบวกได้แต่คุณจวงบอกว่าคนข้างบ้านไม่เห็นด้วย คุณขาวันนี้นะคะครูเอญ่านะคะเป็นคนหนึ่งที่มีหัวโขนค่ะเป็นคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากค่ะเป็นคนหนึ่งที่ นักธุรกิจหลายๆคนรู้จัก ทำไมครูถึงตัดสินใจที่จะทิ้งสิ่งเหล่านั้นแล้วเลิกฟังเสียงคนเหล่านั้นล่ะคะ ครูถามหน่อยว่าวันนี้สมมติ ถ้าเราเจอเรื่องราวไม่ดีเหตุการณ์ไม่ดีสถานการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นกับเราหรือครอบครัวของเราคนข้างบ้านเนี่ย เขามาช่วยอะไรเราได้บ้าง <laughs> พิมพ์ค่ะเรียนไปพิมพ์ไปเขาจิตใต้สำนึกได้อย่างรวดเร็วนะจ๊ะ วันนี้คนข้างบ้านบางคนโชคดีไงได้คนข้างบ้านดีก็ดีไปแต่ถ้าคุณไปอ้อนวอนขอร้องให้เขามาจ่ายหนี้ให้คุณอ่ะคนข้างบ้านเขาทำให้ไหมคะ ถ้าไม่ค่ะเปลี่ยนเถอะนะการคิดดีคิดบวกไม่ได้ทำให้คุณเสียสุขภาพจิตแต่ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นอายุยืนขึ้นเอาไม่เอา วันนี้การที่เรามาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะแต่เราไปบังคับคนอื่นเปลี่ยนด้วยอันนี้ครูก็ไม่เห็นด้วยทำไมคะเช่นค่ะสามีค่ะเขาไม่ได้เป็นกฎจักรวาลเลยค่ะครูสามีเขาพูดไม่พอพูดด่าหนูว่าตื่นเช้ามาเขาโวยวายเขาหงุดหงิดเขาหัวเสียแล้วหนูอาการไหนล่ะลูกหนูล่ะคะครูหนูก็โมโหเขาสิคะครูจ้าแม่บวกขาดดีเลิศ อันนี้คือหนูอยู่ในลูกของตัวเองแล้วใช่ไหมค่ะครู ถ้าเรายังมีอารมณ์หงุดหงิดหัวเสียอยู่นั่นหมายความว่าเราเองก็ยังไม่บวกเพราะฉะนั้นเราจะไปบังคับให้คนอื่นมาบวกกับเราได้ไหมคะไม่ได้ บางคนค่ะกดดันเกรงหนูเทรนตัวเองอยู่ในแดนบวกค่ะครูแต่คือแบบว่าลูกหนูบอกว่าตั้งแต่แม่เทรนตัวเองมาดูร้ายกว่าเดิม คุณจวงเป็นแบบนั้นหรือเปล่าทำไมคุณร้ายกว่าเดิมทั้งที่คุณบอกว่าคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ร้ายกว่าเดิมคือหนึ่งฉันอยากให้คนที่อยู่ใกล้ฉันเขามีความสุขแล้วหนูมีความสุขไหมลูกที่ไปบังคับเขาให้มาเป็นในแบบของเราน่ะ ไม่ค่ะครู สองเลยค่ะ หนูอยากให้เขาแบบว่าเปลี่ยนแนวความคิดบ้างนะคะครูเขาคิดลบพูดลบมาตลอดเลย แล้วหนูล่ะลูก ยังพูดลบอยู่ไหมก็มีโมโหลูกบ้างจ้ะ พ่อแม่ล่ะโอ้ยพ่อกับแม่นี่เห็นหนูออกมาเต้นนะคะว่าให้หนูใหญ่เลยแต่หนูก็ไม่สนแล้วค่ะครูหนูก็ไม่คุยด้วยเลยค่ะครู จ้ะ นี่คือคนที่บวกขาดทำให้เพื่อนอยู่รอบข้างกดดันทำให้คนอยู่รอบข้างไม่มีความสุขมันใช่ละลูกวันนี้เราต้องแยกแยะกันด้วยนะคะในวันที่เราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยอย่างครูเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงเนี่ย ครูไม่ได้ไปบังคับครอบครัวครูไม่ได้ไปบังคับลูกบังคับสามีครูให้มาเปลี่ยนด้วยเขาจะเป็นแบบไหนโอเคเขาเป็นแต่เขาจะซึมซับเราค่ะค่อยๆซึมซับไปคุณจะไปหักดิบนะคะหรือดัดไม้แข็งๆน่ะให้มันมาอ่อนไม่ได้ มันไม่มีทางได้คุณต้องค่อยๆดัดค่อยๆดัดค่อยๆดัด หักอย่างเดียวค่ะ เข้าใจไหมคะ เอาใหม่วันนี้เราบวกขาดให้มันได้ก่อนเริ่มต้นอยู่ในลูกของตัวเองนี่แหละตั้งเป้าให้กับตัวเองวันนี้ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนสันดานตัวเองฉันจะเป็นคนใหม่ฉันจะเลิกนินทาว่าร้ายฉันจะเลิกพูดลบๆให้คนอื่น อันนี้เปลี่ยน ทำไงล่ะครูถ้ามีคนมาว่าครูมีฮะทำไมสีผมเป็นแบบนั้นทำไมต้องแต่งตัวสวยจะไปไหนหรอเรื่องของครูครูก็ไม่จำเป็นจะต้องไปด่ากับเขาคุณรู้ไหมว่าถ้ามีหมาเห่าคุณอะ1ตัวแต่คุณกลับไปเห่าตอบมันจะมีหมาเพิ่มขึ้นทันที2ตัว วันนี้เราไม่ใช่แบบเขาค่ะเราไม่เป็นไรขอบคุณค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ติดลบ10 ล้านมีเงินติดตัว20 บาทวันนี้มารวยมารอดด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคุณรู้ไหมเมื่อก่อนเป็นแบบไหนร้าย พกนะคะเวลาไปขายสินค้านะคะไปขายของอยู่โลตัสศรีนครินทร์นะคะพกอาวุธค่ะ ใครมากูตบใครว่ากูอ้าปากปุ๊บเลือดกกปากจ้าเลือดไม่ออกอย่ามาเรียกเจตาทำไมแม่เราเปลี่ยนได้ทำไมครูสิตาเปลี่ยนได้ คุณก็เปลี่ยนได้ ครูสิตาไม่ได้เปลี่ยนใครเลยค่ะในครอบครัวเปลี่ยนแค่ตัวครูสิตาก่อน เปลี่ยนคนเดียวรวยทั้งโคตรเอาไหม มันเหนื่อยนะคะครูกับการที่ไม่มีใครสนับสนุนหนูเลยค่ะ ก็คุณเป็นอย่างนั้นไง วันนี้คุณตั้งใจคุณสนุกคุณตื่นเต้นคุณเบิกบานคุณยืนหนึ่งในขึ้นหนึ่งได้คุณสร้างผลลัพธ์ได้ทำไมมันจะไม่มีใครสนับสนุนคุณ สร้างผลลัพธ์ให้เขาเห็นสิ มึงดูถูกกูได้นะแต่ทำนายอนาคตกูไม่ถูกหรอกมึงเจอกูแน่นอนเดี๋ยวกูขับรถเบนซ์แม่งไปฟาดหน้าเลยนั่น เป้าหมายชัดเจนเปลี่ยนที่ตัวเอง พ่อจ๋าแม่จ๋านี่นะคะผลลัพธ์ที่ลูกได้ผลลัพธ์ที่หนูได้ค่ะจากการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะจากการที่ฟังครูสิตาเนาะหนูสร้างยอดขายธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้ค่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้ทองนะคะหนูซื้อมาฝากนี่กับข้าวที่แสนอร่อยที่พ่อแม่อยากกินเดี๋ยววันหยุดหนูจะพาไปเที่ยวนะคะทำไมเขาจะไม่สนับสนุน แต่วันนี้บวกบ้างลบบ้างบวกบ้างลบบ้างเป็นสัพเพเวสีทางผลลัพธ์มันไม่มีใครสนับสนุนหรอกลูก ครูเอญ่ายืนหยัดในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเรียนรู้กับคำสอนแม่ครูสิตาค่ะเรียนรู้ครูบาอาจารย์คนเดียวค่ะ4 ปีค่ะเกือบ4 ปีค่ะ ปีนี้เข้าปีที่4ครูให้เวลาความสำเร็จครูให้เวลาความเชื่อครูใส่หัวใจความศรัทธาเข้าไป ทำให้ครูมีวันนี้ไงหนูอยากเป็นแบบครูหนูอยากได้แบบครู แต แต่ไม่ทำวาจาลั่นออกไปไม่รักษาสัจจะต่อตนเอง ทำอะไรได้อะ ทำไมผลลัพธ์ไม่เกิดรู้ยัง เรื่องชาวบ้านรู้หมดหัวบ้านท้ายบ้านรู้หมดไม่รู้อย่างเดียวเรื่องตัวเอง ไปวิ่งในลู่ของเขาได้หมดอะลูกของหนูอยู่ไหนล่ะลูกกลับลูกมา ฮัลโหล กลับมาค่ะ come on baby บ้านอยู่นี่จ้า ไม่ได้ไปอยู่กลางหมู่บ้านค่ะไม่ใช่เป็นโทรโข่งประจำหมู่บ้านค่ะ วันนี้ฉันเป็นคนคิดบวกนะฉันเป็นคนคิดดีมากเลยมีคนมาว่าเหรอกูยอมไม่ได้นะมึงกูต้องจัดมันอันนี้ก็ไม่ถูกค่ะวันนี้เอาใหม่เปลี่ยนใหม่ได้ไหมคะเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนหัวสมองของตัวเองใหม่ให้เชื่อในเรื่องดีๆเปลี่ยนแค่ตัวเองก่อนได้ไหม ตื่นรู้อะไร ขอบคุณขอโทษร่างกายจ้าทำครบ21วันไหมบางทีก็หลุดเริ่มต้นใหม่จ้ะ เรียนกับครูสิตาหรือเปล่าบางวันก็ไม่ทันน่ะย้อนไหมเฮ้อไม่มีเวลาค่ะจ้า จวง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 อยากเปลี่ยนชีวิตตอนนี้จวงอยากมีชีวิตที่ดีจวงก็ไม่ทำอะไรสักอย่างอ่ะมันจะสำเร็จง่ายๆได้อย่างไร มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้จวงก็ไม่มองเลยนั่นน่ะ จวงไปมองอะไรอยู่ล่ะลูก เป้าหมายในชีวิตมีอะไรเขียนให้กับตัวเองหรือยังไม่อะยังไม่เขียนเลยครู เอาเงินปรารถนาไว้เท่าไหร่ในชีวิตเงินเก็บอยากมีเท่าไหร่ไม่กล้าเขียนตอนนี้1,000ยังหาไม่ได้เลยค่ะครูจ้ะ ก็เพราะเป็นแบบนั้นไงทำไมไม่ใจหน่อยอ่ะเขียนไม่ได้ลงทุนอ่ะเขียนไม่ได้ใช้เงินอ่ะ เขียนใช้อารมณ์ความรู้สึกเขียนปะล่ะ ปรารถนา10 ล้านกับครูเขียนลงไปบนความสุข ขอบคุณเงิน10 ล้านของฉันนะมาจากช่องทางไหนให้มันเห็นภาพนั่นคือสิ่งที่จวงอยู่ในลูกของตัวเองลูก มีเป้าหมายชัดเจนบอกเลยชีวิตเปลี่ยนแน่นอน อยากซื้อรถค่ะครูซื้อรถเดือนไหนวันที่เท่าไหร่เขียนหรือยังยังค่ะครูไม่กล้าฝันหรอกโอ้ยรถคันละล้านกว่าจ้าจวง จวงไม่กล้าฝันจวงก็อยู่ที่เดิมไป วันนี้อยากสำเร็จ เอาเวลาที่ไปวิ่งในลู่ของคนอื่นมาอยู่ในลู่ของเรา เขียนสิเอ้ยขอบคุณรถนะรถคันแรกของฉันปาเจโร่สปอร์ตฉันรับรถวันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 เวลา 10:20 น.แล้วเจอกันรถแห่งจักรวาลรถคันแรกรถที่มีความสุขที่สุดขอบคุณเธอนะที่พาฉันไปท่องเที่ยวทุกที่เอาเวลาไปเขียนขอบคุณ 17 อย่างเขียนหรือเปล่าโอ้ยไม่รู้อะครู ไดโวข่าวดี 17 ข่าวดีทำด้วยแบบโอ้ยไม่รู้เลยค่ะครูนั่น อีกเยอะที่เรายังไม่ทำอีกเยอะที่เรายังไม่เรียนรู้แต่เราเอาเวลาของเราไปวิ่งในลู่ของใครวันนี้เราถามตัวเองได้สิ่งหนึ่งค่ะที่เป็นไอดอลสำหรับครูเอย่ามากๆเลยนั่นคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ไม่สนใจว่าใครจะร้อนจะด่าจะโวยวายจะหัวเสียจะหงุดหงิดกูมีหน้าที่ขึ้นค่ะและส่องแสงให้กูมีหน้าที่ของกูค่ะ แล้วกูก็ลงเท่าเดิมค่ะ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงพระอาทิตย์ไม่มีเวลาไปอิจฉาพระจันทร์ค่ะเฮ้ยมึงอย่ามาเคียงข้างกูนะเฮ้ยพอกูจะตกมึงก็ขึ้นเลยเหรอมึงอย่ามาเทียบรัศมีกูนะไม่เคยค่ะ พระอาทิตย์ไม่ได้สนใจค่ะโอ๊ยผิวกูจะไหม้แล้วเนี่ยดำหมดแล้วเนี่ยพระอาทิตย์ไม่ได้ผ่อนแสงนะคะ พระอาทิตย์ทำหน้าที่ของพระอาทิตย์อย่างดีเยี่ยมแต่คนที่รับพระอาทิตย์รับแสงของพระอาทิตย์นะคะ แล้วแต่ใครจะเห็นค่าที่แตกต่างกันบางคนขอบคุณพระอาทิตย์ค่ะที่มาส่องสว่างให้ต้นไม้ของเขาค่ะ ได้งอกเงยงอกงามได้สวยงามบางคนใช้แสงอาทิตย์ค่ะไปเป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ ทำไมบางกลุ่มคนที่เขาใช้พระอาทิตย์เกิดประโยชน์ได้เพราะเขามองในด้านดี แต่มนุษย์ขี้เหม็นเนี่ยที่ครูบอกเคี่ยวเข็นเทวดาเนี่ยโอ๊ยเดี๋ยวร้อนพอฝนตกก็ฝนตกเหนอะหนาไปหมดพอหนาวหน่อยก็หนาวมากเลยนะอ้าวเอายังไงกับชีวิต ไม่มีอะไรเหมาะสมไม่มีอะไรดีสักอย่าง แดดออกก็หาว่าร้อน พระอาทิตย์ไม่ได้ยินนะคะคุณบอกว่าคุณร้อนคุณก็แค่หาผ้าหรือหาร่มมากางเพื่อบดบังแสงแดดแสงอะไรต่างๆที่คุณบอกไป ให้มันดีขึ้นได้นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะทำวันนี้ไอดอลของครูค่ะทำหน้าที่ได้อย่างชัดเจนกูไม่สนใจอะไรกูไม่สนใจใครพระอาทิตย์ไม่เคยไปวิ่งในลู่ของใครค่ะอยู่ในลู่ของตัวเอง จะดวงดาวจะพระจันทร์จะอะไรก็ตามที่ร่วมทางไปกับพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไม่ได้สนใจค่ะวันนี้คุณเป็นแบบไหนคุณอยากประสบความสำเร็จแต่คุณก็ยังไปฟังเรื่องของคนอื่นไปฟังไปอนุญาตให้น้ำลายคนอื่นมามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจกับความสำเร็จของตัวเองอยู่ไหม ครูเอญ่าอดีตไม่ได้รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเลยนะคะครูตัดสินใจให้กับตัวเองได้ค่ะว่าครูเลือกที่จะเรียนสายภาษาครูก็มุ่งตรงไปโฟกัสชัดเจนกับเรียนภาษาค่ะ ต่อให้ใครมาบอกไปเรียนวิทย์คณิตไปสร้างความมั่นคงไปสอบข้าราชการครูไม่เอาเพราะครูไม่ได้ชอบ ครูตัดสินใจของครูได้อ้าวทำไมครูประสบความสำเร็จเพราะแบบนี้ไง ทำไมพอครูรู้จักแม่ครูสิตาทำไมครูทะยานฟ้ามากเลยผลลัพธ์นะคะไม่ต้องพูดถึงค่ะธุรกิจส่วนตัวพันล้านธุรกิจบนโลกออนไลน์มากกว่า100 ล้านบาท ขึ้นเป็นผู้นำหลักล้านของระบบ TSW อย่างสง่างาม เพราะอะไรทำไมคู่ควรล่ะเพราะครูเชื่อสุดหัวใจเพราะครูศรัทธาแบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีคำถามไม่มีข้อสงสัย ครูเซเยสกับทุกอย่างทุกคำสอน เราเนี่ยแค่มหากาพย์21 วันยังไม่รอดเลยลูก วันนี้อยากเป็นแบบครูได้หนูต้องฝึกเท่าไหร่สำหรับคนที่ไม่มีทุนค่ะแต้มต่อทางสังคมไม่มีค่ะแม่ครูสิตาก็เป็นติดลบแบบนั้นไม่มีใครรู้จักไม่มี backup ที่เส้นใหญ่ แม่เรายังสำเร็จให้ดูอย่างทุกวันนี้คุณปรารถนาอะไรล่ะความสุขคุณได้ความสุขตั้งแต่ดูมหากาพย์21 วันแล้วค่ะ การเงินเรื่องรองใครรู้จักครูสิตาไม่รวยครูบอกเลยว่าพลาดมาก ถามใจตัวเองว่าอนุญาตให้เปลี่ยนจริงหรือเปล่า เอาจริงยัง บวกขาดได้จริงเหรอ เราเท่านั้นคือผู้ตัดสินเราคนเท่านั้นคือคนที่ตอบคำถามตัวเองได้ดีที่สุด วันนี้ครูขอรณรงค์นะคะใครที่ชอบไปบังคับคนอื่นให้มาอยู่ในลู่ของตัวเองเนี่ยคุณถือว่าผิดทางค่ะ กลับสู่ลู่ของตัวเองจวงตื่นเช้ามาขอโทษขอบคุณร่างกายของตัวเองขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบข้างเห็นคุณค่าทุกอย่างค่ะเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะเดินไปหน้ากระจกชื่นชมตัวเองค่ะใครไม่ทำไม่เป็นไรเรื่องของเขาแต่คุณอะทำ นั่นคือสิ่งที่คู่ควรที่คุณจะทำนั่นคือหน้าที่ของคุณคุณควรจะทำถ้าใครมาด่ามาว่าขอบคุณเขาค่ะอย่าไปด่าเขากลับขอบคุณนะพี่หนูลองเลือกชีวิตของหนูแล้วค่ะหนูรู้สึกหนูมีความสุขมากกับการเดินทางนี้ให้เวลาหนู1 ปีนะคะกับการประสบความสำเร็จหนูจะเอาผลลัพธ์มาฝากพ่อแม่หนูจะเอาผลลัพธ์มาฝากคนที่ดูหนูหนูจะเอาผลลัพธ์มาให้ดูค่ะว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยมันเป็นของจริง ไม่ใช่ใครเข้ามาแย่มึงโดนหลอกหรือเปล่ากูโดนหลอกหรือเปล่านะมีอะไรให้เขาหลอกในทุกวันนี้มันก็ไม่ได้มีอยู่แล้ว เอาสิ ทำสิ มันยากตรงไหนสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง บางทีการที่คุณพูดนินทาคนอื่นนั่นอ่ะมันคือความคิดหรือเขาเรียกว่านิสัยของคุณมันฟ้องออกทางคำพูด อากับกิริยาฟ้องออกหมดวันนี้คนที่บวกขาดนะบวกขาดก็คือบวกขาดเขาจะยิ้มให้กับทุกสถานการณ์ได้เขาจะหัวเราะได้ถามว่าเขามีเครียดไหมเขาไม่มีเขาเสียใจเป็นไหมเสียใจเป็นแต่เขาปาดน้ำตาได้เร็วกว่าคนอื่นเท่านั้น เขาเสียใจได้ค่ะแต่เขาลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้เร็ว เขาไม่โทษทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขาไม่โทษคนอื่นค่ะ ยอมรับแก้ไขแล้วไปต่อนี่คือคนที่สำเร็จ วันนี้คุณรู้ไหมว่าคีย์ที่แพงเนี่ยคืออารมณ์ความรู้สึกกันกำหนดอนาคตของคุณ คุณจะไปเอาอารมณ์คนอื่นเอาความรู้สึกของคนอื่นมากำหนดอนาคตของตัวคุณได้หรือไม่คุณอยากเอาความรู้สึกของเขามาสร้างบ้านของคุณมันได้หรอมันไม่ได้ ความรู้สึกของคุณเท่านั้นอารมณ์คุณเท่านั้นคือตัวบ่งบอกความสำเร็จของตัวคุณเอง เลือกแลกลุย แล้วลงมือทำให้สุดบนเส้นทางเดินของตัวเองมีคนทำได้เราทำได้มีคนสำเร็จกูสำเร็จ ทำไหมพูดไหมตอกย้ำความสำเร็จให้กับตัวเองบ่อยแค่ไหน เป้าหมายชัดเจนแค่ไหนกับการเดินบนเส้นทางนี้ทำไมหลายคนล่วงเพราะการรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกระจอกป๊อตใจอ่อน บวกไม่ขาดรับลบเยอะนินทาว่าร้ายคนอื่น จักรวาลเอาคืนค่ะ แต่ทำไมคนที่อยู่ถึงประสบความสำเร็จ ทำไมเขาถึงทะยานฟ้าทำไมเขาทำอะไรก็ดูง่ายไปหมดทำไมดูชีวิตเขามีความสุขจังเลย บวกคาสิโนครูไม่ได้ใช้เงินในการลงทุนในการคิดบวกเลยนะครูใช้แค่อารมณ์ความรู้สึกของครูในการยิ้มให้กับตัวเองในการหัวเราะเสียงดังๆให้กับตัวเองในการชื่นชมเป็นนักเฉลิมฉลองให้กับตัวเองทุกครั้งที่ครูไม่ว่าของขวัญชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ครูเป็นนักเฉลิมฉลองที่ยอดเยี่ยมให้กับตัวเองค่ะวันนี้กลับมาอยู่ในลู่ของตัวเองค่ะอย่าไปบังคับใครอย่าเป็นนักบงการชีวิตคนอื่นนะคะถ้าอยากสำเร็จในชีวิตแบบง่ายๆสบายๆวันนี้ครูเชื่อเหลือเกินว่าใครหลายคนจะตื่นรู้และได้ขี่ที่แผงจากครูเอญ่านะคะครูบรรจงสร้างให้กับพวกเราทุกคนจริงๆ Day ที่ 12 แล้วนะคะ กับโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะหรือมหากาพย์21 วันเลเวล 2 นะคะโอ้โหจะจบแล้วแป๊บเดียวเองนะครูตื่นเต้นมากๆเลยทุกครั้งที่ออกมาแบ่งปันทุกครั้งที่ออกมาไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันค่ะคนใหม่อย่าลืมนะคะทักมาเปลี่ยนชีวิตขอคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตาได้ทางเพจของครูเอญ่าเลยนะคะเพจนี้เลยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ